สวัสดีค่ะ กล่าวสวัสดีอาจารย์วัชรพลและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ดิฉันนางสาวปิยพร อ้นสอน จะมาพูดเกี่ยวกับ อัตลักษณ์สาขาวิชาภาษาไทยนะคะ จุดประสงค์ของวิชาภาษาไทยคือ เพื่อให้คนมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องนะคะ เพื่อทำให้สามารถนำภาษาไทยไปใช้ เป็นประโยชน์ในการสื่อสาร การทำงาน การพูด การเขียน การอ่าน และหลาย ๆ อย่างนะคะ เพื่อให้ใช้ชีวิตในประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะได้มีเทคโนโลยีมากมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทำให้เราใช้ภาษาไทยที่ผิดกันเป็นอย่างมากค่ะ โดยคนปัจจุบันจะคิดว่ามันเท่ เก๋ ดูดี แต่ความจริงไม่ใช่นะคะ สิ่งที่เราทำไปนั้นจะทำให้ภาษาไทยนั้นเปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ โดยตอนนี้นะคะที่ฉันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาลัยการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะคะ กำลังเรียนเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารค่ะ โดยอาจารย์ที่สอนนะคะก็จะเน้นไปทางการสื่อสาร การเขียน การอ่าน และหลาย ๆ อย่างนะคะ เพื่อให้นักศึกษานะคะ ได้เรียนรู้ในการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนะคะ เราจะใช้ภาษาไทยอย่างละหลวม สะดวกสบาย รัดรวบค่ะ ก็คือพิมพ์ผิดๆถูกๆ อ่านผิดๆถูกๆนะคะ ทำให้ภาษาไทยนั้นผิดไปจากเดิม กล่าวคือก็คือ ทำให้เราสื่อสารกันผิด ถ้าเราใช้คำผิดค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ ก็คือ จะไม่มีการใช้ภาษาไทยอย่างผิดแน่นอนค่ะ แต่ในปัจจุบันนั้นมีเทคโนโลยีเข้ามาอย่างมาก ทำให้เราคิดว่าการใช้ภาษาไทยแบบผิดๆ ทำให้มันเท่ค่ะ แต่ความจริงไม่ใช่นะคะ ภาษาไทย ที่เราใช้ในการสื่อสารผิดๆนั้นทำให้ภาษาภาษาไทยเปลี่ยน ทำให้คนรุ่นหลังใช้ภาษาไทยอย่างไม่ถูกต้องค่ะ แต่ว่าการที่เราเรียนภาษาไทยนั้นจะทำให้เราใช้ภาษาไทยถูกต้องตามหลักค่ะ มหาลัยของเรานะคะจะเน้น การทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อเราออกไปทำงานแล้วก็ต้องสื่อสารใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราสื่อสื่อสารผิด ก็อาจจะทำให้การทำงานการทำงานของเรานั้นผิดพลาดค่ะ เพราะว่าเราสื่อสารกับ คนอื่นไม่เข้าใจค่ะ เพราะเราใช้ภาษาไทยอย่างไม่ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง เราก็จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เพราะว่าเราสื่อสารและเขาเข้าใจในสิ่งที่เราสื่อสารค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะ เราควรจะรักษาภาษาไทยให้ถูกต้องค่ะ เรียนรู้การใช้ภาษาไทยตามหลักค่ะ เพื่อที่ เราจะได้อนุอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ และคนรุ่นหลังก็จะได้เรียนรู้การใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องและไม่ผิดค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ